If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
เอมิล สมิธโรกลายเป็นนักเตะอะคาเดมี่คนแรกที่ยิงได้ สิบ ประตูในหนึ่งซีซั่น นับตั้งแต่ที่เชสฟาเบกัสเคยทำได้ หลังเกมเขากล่าวว่า นั่นเป็นเรื่องพิเศษมากๆที่ได้ยินแบบนั้น ใช่ มันมีความหมายมาก เพราะมันเป็นความฝันเสมอในการลงเล่นให้กับอาร์เซนอล ดังนั้นมันมีความหมายกับผมมากจริงๆ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวันนี้เราเก็บสามคะแนน มันดูอาจจะดูเกินจริงไปหน่อย ผมกับบูคาโยเราทั้งคู่มาจากอะคาเดมี่ เอ็ดดี้ก็เช่นกัน การได้ยินแฟนบอลเรียกชื่อของเรา และการที่เราทั้งคู่ทำประตูได้ มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมาก เซดริก โซอาเรส แบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกส เป็นนักเตะอาร์เซนอลอีกคน ที่ให้สัมภาษณ์ในช่วงหลังเกมเขากล่าวว่า ผมคิดว่าเราเริ่มเกมได้ดีจริงๆ ทุกคนมีความมุ่งมั่น ทุกคนต้องการยิงประตู ทุกคนต้องการช่วยเหลือกันและกัน และการได้เล่นในบ้านกับแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมในวันนี้ ทุกเกมในพรีเมียร์ลีกคือสิ่งสำคัญสำหรับเรา ทีมรู้ว่าเราต้องเจอกับสถานการณ์เหมือนเล่นนัดชิงในทุกเกม และเราจะต้องลงไปเก็บชัยชนะให้ได้อีกครั้งในนัดต่อไป นั่นคือสิ่งที่ทีมมีสมาธิในทุกเกม ผมคิดว่ามันยอดเยี่ยมในดูไบ มันรู้สึกดีทีมไปด้วยกัน เราทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นเรื่องดีที่ได้มีการเปลี่ยนแปลงบรรยากาศ มันยอดเยี่ยมมาก ผมคิดว่าทีมตอนนี้เป็นหนึ่งเดียวกัน เราจะเป็นแบบนี้ไปจนกระทั่งจบซีซั่นอย่างแน่นอน มาร์โกบิดจวก วี เอ อาร์ โคตรห่วย ชี้ปืน ต้องได้จุดโทษหลายจังหวะ มาร์โกบิด แฟนบอลเซเลบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ออกมาตำหนิการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินและ วี เอ อาร์ ในเกมอาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ด เมื่อคืนที่ผ่านมาว่า เมื่อคืนที่ผ่านมา วี เอ อาร์ และผู้ตัดสินในเกมอาร์เซนอลนั้นทำหน้าที่ได้ห่วยแตกมาก หากพรีเมียร์ลีกนั้นคือลีกฟุตบอลอาชีพที่ดีที่สุดในโลก วี เอ อาร์ ก็เป็นความอัปยศและน่าอับอายที่สุดในโลกเช่นกัน เร็วไปที่บอกว่าท็อปโฟร์อยู่ในมือ บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าหลังเกมเปิดบ้านอัดเบรนท์ฟอร์ด มิเกล อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์หลังเกมเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สองต่อหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกวันเสาร์ที่ผ่านมา รูปเกมที่เกิดขึ้น ผมมีความสุขมาก โดยเฉพาะกับวิธีการออกสตาร์ทเกม เรามีความตั้งใจที่ชัดเจน ยอมรับความเสี่ยง การวิ่งสอดทะลุจากด้านหลังก็ดี และอันตราย สามารถเอาบอลเข้าไปสู่กรอบเขตโทษได้ และการใช้ counter press ไม่ปล่อยให้คู่แข่งโต้กลับได้ เราสามารถควบคุมเกมได้อย่างสิ้นเชิง เราเล่นกันได้ดี แต่เราไม่สามารถทำประตูได้ ครึ่งหลังเราเริ่มต้นได้ดี และประตูที่ยอดเยี่ยมจากเอมิล สมิธโร พอเราได้ประตูที่สองเราก็ปิดเกม แต่น่าเสียดายที่เรามาเสียประตูตีไข่แตกจากเซตพีซความสำคัญของบูคาโยซาก้าและเอมิลสมิธโรใช่เลย แต่ต้องขอบคุณกำลังใจจากแฟนบอลอีกครั้ง ที่สร้างบรรยากาศให้กับนักเตะของเรา และผมมีความสุขที่เรามีนักเตะจากผลผลิตจากอะคาเดมี่ที่ก้าวขึ้นมา และแบกความรับผิดชอบ พวกเขาสามารถทำให้เราชนะในเกมได้ ซึ่งน่าประทับใจมากเมื่อเทียบกับอายุของพวกเขา กังวลหรือเปล่าก่อนที่จะได้ประตูปลดล็อก ผมคิดว่าเราเล่นได้ดีมาก และเราสร้างโอกาสยิงประตูได้มากมายในช่วงครึ่งเวลาแรก แต่เราไม่สามารถยิงประตูได้ และในพรีเมียร์ลีกคุณจะต้องไปพลาดโอกาส ถ้าคุณต้องการชนะ แต่ผมคิดว่าเรากลับมาในครึ่งหลังและทำประตูได้เร็ว แล้วจากนั้นมันขึ้นอยู่กับประตูที่สองเพื่อปิดเกม แต่ผมคิดว่ามันน่าผิดหวังที่เรามาเสียประตูในช่วงทดเจ็บ แต่โดยรวมผมมีความสุขกับผลการแข่งขันและฟอร์มการเล่น พูดได้หรือยังว่า top four อยู่ในมืออาร์เซนอลแล้วในตอนนี้ มันยังเหลือเส้นทางอีกยาวไกล แต่เราก็ขยับเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เพราะเราชนะเกมของเรา และนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำ คุณสามารถเห็นผลการแข่งขันคู่อื่นๆ ว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะชนะในลีกนี้ เรามีเกมอีกในวันพฤหัสบดี เราต้องเตรียมตัวให้ดี เพราะการเจอกับวูฟเป็นงานยาก และเราจะต้องทำผลงานให้ดี เพื่อเอาชนะให้ได้ ต้องเล่นให้ดีขึ้นไปกว่านี้อีก นั่นคือเป้าหมาย บรรยากาศภายในทีม ผมคิดว่าผมเคยพูดไปแล้ว เมื่อตอนที่เราเล่นที่นี่กับนอริชในนัดแรกที่เราชนะ หลังจากแพ้มาสามนัดติดต่อกัน นั่นเป็นช่วงเวลาที่ไม่สามารถประเมินค่าได้สำหรับผมเลย กับทุกคนที่นี่ทั้งนักเตะและสตาฟโค้ชเพราะมันอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก หลังจากแพ้มาในสามนัดแรกของซีซั่น เราต้องการความสามัคคี และเชื่อว่าเราจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้ สิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากการเริ่มต้นที่แสนสาหัสครั้งนั้น ไม่มีใครโทษกันและกัน ทุกคนต้องการมีส่วนร่วม ทุกคนต้องการเดินออกมาข้างหน้า ไม่มีใครหลบซ่อน และพวกเขาต้องการเป็นส่วนหนึ่งกับสิ่งที่เรากำลังทำ และพวกเขาแสดงให้เห็นถึงทัศนคตินั้น และส่งต่อไปยังสตาฟโค้ชและทุกคนในสโมสร และคุณได้เห็นการตอบสนองจากแฟนบอล และความใกล้ชิดระหว่างผู้เล่นกับแฟนบอล เพราะแฟนบอลกำลังเชื่อกับสิ่งที่เรากำลังพยายามกันอยู่ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอท อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย คุณภูมิใจในตัวลูกทีมมากแค่ไหน มีความสุขมาก โดยเฉพาะกับวิธีที่พวกเขาเล่น เพราะนั่นจะนำมาสู่การได้ผลการแข่งขันที่ดี เรายังไม่รู้ผลลัพธ์จะคืออะไร มันยังขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัย และเราต้องทำในสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้เอง อาร์เซนอลถูกยกว่าเป็นตัวเต็งกับอันดับท็อปโฟร์ เรายังมี สิบห้า เกมที่ต้องลงเล่น และเรารู้จำนวนคะแนนที่เราจำเป็นต้องมีในการต่อสู้เพื่อแย่งท็อปโฟร์ และเรายังอยู่อีกห่างไกล ดังนั้นเรามีสมาธิกับเกมนัดต่อไป อย่าสูญเสียมาตรฐานการเล่นของตัวเอง เพราะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจเกิดเป็นจุดพลิกผันสำหรับตอนนี้ในทุกสัปดาห์ เราต้องรักษาสภาพร่างกายนักเตะของเราให้ฟิต นั่นคือสิ่งสำคัญ เพราะเรามีผู้เล่นไม่มากนักในเวลานี้ ดังนั้นการทำให้ทุกคนฟิต ทุกคนมีความเชื่อที่ถูกต้อง และมาตรฐานที่เราต้องยกขึ้นไปอีก เพราะเราต้องเล่นให้ดีกว่าเดิม ถ้าต้องการเก็บชัยชนะเพิ่ม ประเด็นที่กานิชาก้าปฏิเสธปลอกแขนกัปตันทีม เพราะเคียแรนเป็นกัปตันทีมคนต่อไปนั่นคือเหตุผลที่เขาปฏิเสธ หัวเราะทีหลังดังกว่าจากมีมที่แซะค่าตัวเบนไวท์อย่างขำขันกันในวันนั้น หก เดือนผ่านไป วันนี้คงขำกันไม่ออก ย้อนไปเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเมื่อ หก เดือนก่อน สื่อโทฟุตบอลทำภาพล้อเลียนค่าตัวเบนไวท์ที่ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ คล้ายกับเป็นตัวตลกที่ไม่เข้าพวก เมื่อมาเปรียบเทียบผู้เล่นใหม่ทีมใหญ่ทีมอื่นๆ ในตำแหน่งเดียวกัน ซึ่งมีชื่อเสียงมากกว่า แต่ทุกคนกลับมีค่าตัวถูกกว่า โดยภาพดังกล่าวกลายเป็นมีมที่นำมาล้อเลียนอาร์เซนอลอย่างมากในช่วงเวลานั้น ในวันนี้ หก เดือนผ่านไป อิบราฮิมาโกนาเต้ ยี่สิบสอง ปีลิเวอร์พูล ยังยึดตัวจริงไม่ได้ นั่งเป็นสำรองในลีกมากถึง สิบเจ็ด เกม ลงเล่นตัวจริงในลีกแค่ เจ็ด เกม พาทีมเก็บคลีนชีต สาม จาก เจ็ด เกม ราฟาเอล วาราน ยี่สิบแปด ปี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาดเจ็บไปแล้วถึง สาม ครั้ง นับตั้งแต่ย้ายมา บาดเจ็บทำให้พลาดเกมลีกไป สิบ เกม ลงเล่นตัวจริงในลีกไป สิบสี่ เกม พาทีมเก็บคลีนชีต สาม จาก สิบสี่ เกม จุนกุนเด้ ยี่สิบสาม ปี ดิวล่มไม่ได้ย้ายมา เบนไวท์ ยี่สิบสี่ ปี อาร์เซนอล ยึดตัวจริงทันที ไม่เคยบาดเจ็บ มีแต่ติดเชื้อ พลาดเกมลีกไป สอง เกม ลงเล่นตัวจริงในลีกไป ยี่สิบ เกม พาทีมเก็บคลีนชีต สิบเอ็ด จาก ยี่สิบ เกม คุ้มหรือไม่คุ้มค่าตัว คงจะแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน แต่ว่าวัดผลงานณปัจจุบันจาก สาม คน เชื่อว่าคงเป็นเขาที่ดีที่สุด คนที่โดนดูถูกในวันนั้น ของดีราคาโคตรถูก สื่อเผยอาร์เซนอลปืนไว รุกคือเปิดเจรจา คว้าตัวฟาเบียนรุย ค่าตัวแค่ราว สิบหก ล้านปอนด์ เพราะเหลือสัญญากับนาโปลี หนึ่ง ปี สื่อเดอะมิเรอร์รายงานล่าสุดว่าอาร์เซนอล กำลังมีการสำรวจความเป็นไปได้ที่จะคว้าตัวฟาเบียนรุย กองกลางสเปนวัย ยี่สิบห้า ปี ที่กำลังจะเหลือสัญญากับนาโปลี หนึ่ง ปีหลังจบซีซั่นนี้ และพร้อมพิจารณาข้อเสนอเพื่อย้ายทีม ทั้งนี้แหล่งข่าวใกล้ชิดกับนักเตะระบุว่า ตัวแทนของอาร์เซนอลมีการเริ่มต้นเจรจาเบื้องต้นกับเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาสำหรับฟาเบียนรุย คาดการณ์ว่าการย้ายครั้งนี้ของเขาจะมีค่าตัวอยู่ที่ราว สิบหก ล้านปอนด์ บวกโบนัสเพิ่มเติมเท่านั้น หลังจากเขากำลังเหลือสัญญากับนาโปลี หนึ่ง ปี โดยที่มิเกลอาร์เตต้าเป็นแฟนตัวยงของเขา และเชื่อมั่นศักยภาพของเขาจะเข้ามาเติมเต็มให้กับกลุ่มผู้เล่นหลักที่อาร์เซนอล อ้างอิงจากทรานเฟอร์มาร์ทค่าตัวฟาเบนรุยนั้น มีมูลค่าตลาดกลางประเมินล่าสุด ห้าสิบห้า ล้านยูโร ราว สี่สิบหก ล้านปอนด์ ฉะนั้นค่าตัว สิบหก ล้านปอนด์ถือว่าถูกมาก แต่เพราะด้วยสัญญาที่กำลังเหลือแค่หนึ่งปี และนักเตะอยากย้าย เลยทำให้ค่าตัวถูกกว่าความเป็นจริง เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่น่าสนใจ และสื่อเดอะมิเรอร์เคยเป็นสื่อแรกที่รายงานว่าอาร์เซนอลสนใจเบนไวท์ด้วยเมื่อปีที่แล้ว มารอบนี้เป็นสื่อแรกที่รายงานอีกแล้วแบบนี้ จะแม่นอีกไหมมาคอยดูกัน ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอท อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย